รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ตาดุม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 โอเค เผาอะไรไม่ทราบ ฮะโคตรจะมัม โอเคเดี๋ยวก็หมด อ่ะสวัสดีนะครับทุกผู้ชมนะฮะ อี พี สามแล้วกลับมาครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันว่า ลงเหมืองเมื่อสักครู่เราได้อะไรไปบ้างขอเลยอ่ะ ผมเจอแต่ทำ ตรงนั้นก็ทำ อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู ยาวอ่ะน่ากระโดดนะ อ่ะผมมีเหลืออยู่แล้วไม่ต้องห่วง ตรงนี้ นะครับคุณจะได้พบกับ ไม่ใช่เหรอ อ๋อยัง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  ผมขอวิ่งกระโดดนะ ปึ๊บ อ่ะแต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้เจอแค่ถ้ำ นะครับ แต่ตรงนี้เราเจอ นี่เอ้ยเอ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก นี่นะครับ เสียงสะไพเราะกันเลยทีเดียว ง้อเป็นไงล่ะนะครับ เหมือนจะมืดนะ โอเคผมเก็บก่อน โอ้ย ไม่เหมือนละมืดเลยนึกว่ามันเย็นว่าเพิ่งมันเพิ่งค่ำไง อย่างแรกที่ผมจะทำเลยก็คือรั้วนะครับรั้ว เราจะไม่ปล่อย เราจะไม่ปล่อยให้ สิ่งสาราสัตว์หรือ ทั้งไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวดีหรือสัตว์ตัวเฮ่ก็ตามนะฮะเราจะไม่ให้เขาเข้ามานะครับ ผมว่าจะไม่ทำตรงนี้แล้วอะ ส่วนนี้อยากจะให้ล้างเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 อยู่กันสองตัว เฮ้ย มึงทำกระต่ายเหรอ นี่นี่นี่มึงเห็นอะไรไหมเนี่ยฮะ มึงอย่าหมาหมูนะ โดนแน่โดนแน่ มาทำกระต่ายทำไมออกจะน่ารักปะโถ กระต่ายไปทำอะไรให้มึงก่อนไหม นี่ โอเคเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี เดี๋ยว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 กูได้ฆ่า skeleton เมื่อไหร่ มึงต้องมาเป็นมึงต้องมาเป็นเสมือน เสมียนกู ไอหมาไอหมาบ้าไอหมาชิวาว่า ไม่ใช่ไอหมาบ้าไอหมาป่า ไอหมาป่าอีวูฟอีวูฟ แต่ถ้าผมแต่ถ้าผมไปเผลอไปตกมันนิดเดียวนี่คือมันจะเรียกแก๊งมันมานะครับเพราะฉะนั้นระวังหน่อยนิดนึง ขุดเถอะ โอเค ไม่ดรอปค้างด้วยขอบคุณครับ อ่ะ งั้นผม ไว้แบบนี้ตลอดเลยแล้วกันนะครับ บริเวณบ้านผมจะทำรั้วแค่นี้แล้วกันนะครับบริเวณแค่นี้ส่วนอีหมากูไม่มีอะไรให้มึง จริงๆกูไม่มีอะไรให้มึงนะครับมึงอย่ามาเสือกนะฮะ เออ อ่ะจะลอยอะไรช่างมันไปก่อนนะครับ ขอแค่ตอนนี้ทำไปก่อนเนาะ อ่ะโดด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  โดดลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ผิดไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาต่ออยู่แล้วนะครับ เออต้องให้ได้งี้ มึงจะให้กูชนให้ได้ใช่ไหมอีหมาบ้าอีหมาชิบะว่าอีหมาป่าเบอร์วูฟอีหมาป่าคู่หัวหิวไม่ต้องมาเอา อุ้ย คุณทำอย่างนี้ไม่ดีนะครับแม่ครับ เฮ้ยบอกกูได้ เอาเอาขึ้นขึ้นมาขึ้นมา โอเค ผมจะทำรอบบ้านเลยนะ รวมถึงชั้นน้ำแข็งผมว่าผมอยากจะ ผมจะพังน้ำแข็งว่ะ มันควรจะต้องเป็นน้ำเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ให้ตรงนี้เป็นหิมะแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาเยอะมึงอะ มึงออกจากมหาราชวังวินเซอร์กูไปนะอีหมา มึงก็ตามกูอยู่นั่นแหละเอาเอาเข้าไป อย่าให้อย่าให้ดิฉันต้องตบคุณนะครับ เดี๋ยวก่อนครับสักครู่หนึ่ง ลืมอัดเมื่อกี้ผมตบ อาแต่ตกมันอย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่า โอเคตกแบบนี้แหละนะฮะดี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  เราเริ่มฟื้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงไปอีกไปลงลงปึ๊บขวา เออไม่ ไม่ไม่ไม่มันมันมีดรอมันมีดรอด้วยอะ ถ้าผมลงไปคือบรรลัยบอกเลย ส่วนพื้นที่ตรงนี้ถ้าไม่ให้เป็นน้ำแข็งแต่ข้างล่างถ้าไม่ให้เป็นน้ำแข็งจะเป็นอะไรผมจะให้มันเป็น เป็นหินนะครับอ่ะเกิดอ่ะตรงนี้ผมทำเป็นท่าเรือนะ ได้นะได้นะ ไม่ครับไม่มีวันผิดอยู่แล้วนะ คือมันหิวอ่ะ โอ้ย กี่หลอดอะ ลดไปสี่แสดงว่าตอนนี้ผมเหลือหก ผมเหลือหัวใจหกดวง อ่ะโอเค ผมจะพังพื้นที่น้ำแข็งออกเลยนะ จนถึงตรงกล่องตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะไม่ครับนะครับเกมแหกกฎฟิสิกส์นะครับ ผมพูดน้ำแข็งตรงนี้กล่องลอยครับผมไม่ตกนะถ้าเป็นชีวิตจริงกล่องมันต้องตกนะครับ ถือว่าเกม Minecraft เขาทำมาดีนะครับเราต้องชื่นชม Microsoft Mojang ของเขานะครับ ที่ทำให้เกม Minecraft ไม่ใช่เกมฟิสิกส์นะครับ เกมใส่หิวต้องเข้านะครับณจังหวะนี้ แต่ตอนนี้มันน่าใกล้จะมืดแล้วไม่น่าใกล้จะมืด สิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกก็คือ คิดว่าเราจะไปนี้ต่อกลับไปที่ข้างล่างนะครับ ไม่มีขวานด้วยนะเราจะตัดไม้ด้วยอะ นี่นะครับเรา เราปกป้อง นะครับปกป้องไทยเลยนะครับและตรงนี้เป็น เดี๋ยวกลางกลางก้นเลยไหมเนี่ย ไม่เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ลงอีกเอิ่มอ่ะกลับกลับกลับ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเจอ Enderman ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงไม่ได้ไม่ได้เจอเลยนะครับ Enderman ออกตะเวนแล้ว เอาจริงๆนะ มันเป็นสัตว์ The End มึงต้องอยู่ที่ The End มาทำไมบนโลกมนุษย์ Enderman ก็บอกว่าลาลาก็เองสนุกดี นะครับ อย่ามานะ Enderman ขอร้อง อุ้ยหมา Enderman เวลามันมาเนี่ยนะครับเราอย่าไปยุ่งกับมันเนาะ มัน warp ได้ครับผมนะถ้าเรา ถ้าเราไปยุ่งกับมันนี่คือ ไม่เหลือไม่รอดนะครับ ดีที่สุดคืออย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าสู้มันไหว แล้วก็ แล้วก็บ้านของคุณไม่ได้ทำบ้านสามชั้นจนมันสามารถ warp มาได้เนี่ย โอเค ลุยเลย นะครับ แต่ถ้าไม่รอดเราช่วยไม่ได้นะครับ เฮ้ยเอาจริงนะ โอเค ต้องลงอีกรอบครับผม เอาลงบริเวณบ้านสิครับรออะไรล่ะ ไม่ครับมันแกงเรา สิ่งสาระสัตว์จะเพิ่งมานะ ทำขวานมาแป๊บนึงโอเคครับไม่พลาดครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแกะมา เอ๊ะ ตรงนี้ไม่ปิดแล้วกัน ตรงข้างหน้าตรงนั้นก็จะปิดด้วยแหละ แกะอยู่ข้างในนะ อุ้ยตรงนี้มันตรงตรงนี้เป็นยอดต้นไม้พอดีครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะผมขุดลงครับผมขุดลง โอเค ขึ้นเลยนะ โอ้โห ฮึบ ขุดออกสิ เยี่ยม อุ้ย บันเทิง เจอสิ่งบันเทิงนะครับ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย สองแป๊บสองแป๊บ โอเคลงได้ลงได้ อ้าวบัก เฮ้ยอืม อย่าลงน้ำนะ งั้นเราลงก่อนนะครับ อุ้ยอยากลงแบบตกสิบอะ อ่ะโอเคงั้นผมจบก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ